ไม่ได้เลยลูก อย่า อย่าใช้เงิน ฟุ่มเฟือยใช้เท่าที่จำเป็นจริงๆเสื้อผ้าที่จำเป็น ข้าวของกินของใช้ที่จำเป็นเธอเชื่อฉันนะทุกคนนะ ลิปสติกที่จำเป็นคือพูดอย่างเงี้ยบางทีคนบอกว่าพี่อ้วนพูดอย่างเงี้ยมันทำลายเศรษฐกิจ อ่า บางบางทีเราพูดเรื่องความจำเป็นเนี่ยใครจะว่าทำลายเศรษฐกิจก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเพราะว่าตัวเองก็ก็ก็ทำธุรกิจถ้าคนมีแล้วก็ไม่ได้อยากให้มาซื้อของเราซ้ำนะ แล้วคนที่ ยังไม่ได้สะดวกสบายจริงๆแล้วเงินทองอ่ะก็ไม่ต้องมาซื้อของพี่อ้วนก็ได้ เก็บเงินไว้กินก่อน เก็บเงินไว้เกี่ยวกับเรื่องบุตรหลานโรงเรียนค่าเรียนค่ากินค่าอะไรต่อที่มันจำเป็นก่อนอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ แล้วพอชีวิตที่มันผ่านมาทั้งหมดเลยอะ เราใช้ชีวิตไม่ไม่ประมาท เก็บขยันไง เก็บด้วยขยันด้วย เก็บขยันขยันมาก ทำงานเก็บขยัน แล้วก็ใช้เท่าที่มันจำเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย บางคนหาเงินได้ก็ใช้หมดเห็นไหม บางคนก็ ใช้ชีวิตเหมือน หาเงินได้ก็ตอนเย็นก็โกงกัน เช้าหาเย็นเฮคนไทยเป็นคนสนุก พอสนุกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันบางทีมันไม่มีเงินอะ ช่วงที่เราหาเงินได้ตอนหนุ่มสาวเรากินพอพอโตขึ้นมาไม่มีละ ไม่มีแต่ก็ยังติดอยู่ ยังติดฮาติดเฮอยู่ สงกรานต์ปีนี้เปลี่ยนเลยนะ สงกรานต์ปีนี้เปลี่ยนเลยแทนที่จะกิน กินเหล้าเมายา ก็ลองดูที่กินข้าวกับพ่อกับแม่ เนี่ยหลังสงกรานต์ไปแล้วเปลี่ยนเลย เชื่อเธอเปลี่ยนเลย บางคนกินเหล้าเมายามีอุบัติเหตุนี่บางทีบางทีชีวิตเนี่ย เส้นทางเปลี่ยนตลอดตลอดไปเลยนะ น้องจออยู่ข้างล่างค่ะ ทำไมถึงห่อผ้าอ๋อทำหน้าทำหน้าผากมาค่ะค่ะทำคางมาค่ะ ทำหน้าผากค่ะทำคางค่ะ เก็บตรงนี้ค่ะแล้วก็เปลี่ยนเพจหน้าผากที่มันบุบค่ะ นะคะ ก็ ก็ปีใหม่สงกรานต์ไม่ได้รับงาน สงกรานต์เนี่ยไม่ได้รับงานเพราะว่า มันเป็นวันหยุดใช่ไหม เราก็เราก็ไปทำเนี่ยเปลี่ยนแปลง อ่าเปลี่ยนแปลงหน้าผากกับคางเนี่ย อ่า ก่อน ก่อนกำลังสงกรานต์แล้วต้องช่วงสงกรานต์เป็นวันหยุดพอดีเราก็เลยไม่เสียงาน ใช่ที่บอกว่าระหว่างคิ้วที่มันบุบนั่นแหละหนู ที่มันบุบระหว่างคิ้วนั่นแหละค่ะไม่อยากให้มันเป็นคือคือแก่ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอันตราย เราไม่รู้มันแก่ตัวมันอันตรายหรือเปล่าไง เห็นไหมคะ เจ็บไหมคะ เอ่อ ตึงๆค่ะ ถ้าใช้คำว่าเจ็บไม่มีค่ะมีแต่ตึงๆค่ะตึงๆคันๆค่ะ ตึงๆคันๆค่ะเจ็บไม่มีค่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะหัวใจกัน ต้องตัดใหม่ค่ะใช่ค่ะ ก็ ทำหน้าผากก็ครั้งสุดท้ายในชีวิตค่ะ ไม่ทำแล้วค่ะพอแล้วค่ะ เพราะว่ามันอายุเยอะแล้วค่ะ อายุอีกไม่กี่ปีก็เจ็ดสิบเจ็ดสิบแล้วค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือใช้ชีวิตแบบคนปกติทั่วไปที่ไม่ต้องสวยอะไรเยอะแยะมากมาย อาจจะดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ย อ่าตำมั่งทามั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะให้ทำอย่างนี้ไม่ทำแล้วค่ะ ครั้งสุดท้ายค่ะพอแล้วค่ะ เออเดี๋ยวหายก็งาม จริงๆอันนี้อันนี้ตาจมูกปากอันเดิมนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะหน้าผากกับใต้คางค่ะ หน้าผากค่ะ กับใต้คางค่ะ โรงพยาบาล ดับเบิลยู ค่ะ ก็คือก็คือตอนเนี้ยเรายังเรายัง เรายังเหมือนเรายังทำงานอยู่ในวงการใช่ไหม มันก็ต้องอ่า หน่อยนึงนะ บางคนเขาก็อยู่ในวงการเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ แต่ฉันเล่นละครก็เป็นยายแล้วนะเธอ เรื่องสุดท้ายนี่ก็เป็นยายบรรเย็นนะ เป็นยายบรรเย็นนะ อ๋อ แล้วอ๋อต้องไปคุยเองนะแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ อายุสิบเก้าเหรอคะยังไม่ต้องกินอะไรหรอกค่ะหนู อายุสิบเก้าก็ ให้เรียนเก่งๆก่อนค่ะ เรื่องจะเอาเงินเก็บเงินเอาเงินไปซื้ออาหารผิวอย่าเพิ่งซื้อค่ะเก็บเงินไว้เป็นค่าเทอมก่อนค่ะหนู แล้วก็ไม่ต้องซื้อให้เขาค่ะเอาให้เขาโตแล้วทำมาหากินได้ให้เขาเลือกเอง อย่าอย่าเพิ่งซื้อค่ะอายุสิบเก้ายังเด็กอยู่มันยังมีความสดใสอยู่ค่ะ อ๋อนะคะ เนี่ยกำลังบอกว่าอะไรที่ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อค่ะ ทำงานได้ก่อนแล้วก็ คืออย่างนี้ค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อให้เขาตอนนี้เขาไม่รู้ค่าของเงินเด็กอะสิบเก้าอะ เขาเราซื้อให้เขากินเราหายเขากินเนี่ยเขาไม่รู้หรอก เขาก็เขาก็นึกว่าเงินมันหาง่าย พอพ่อแม่ให้เขาเขาจะไม่รู้จักคุณค่าของเงิน แต่ทีนี้พอเวลาเขาทำงานเองแล้วเนี่ยโตขึ้นมาเรียนจบทำงานเองแล้วเนี่ย เขาจะซื้อหรือไม่อะไรเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าการหาเงินมันยากเขาควรจะใช้ยังไง แล้วจริงๆชีวิตมนุษย์อ่ะมันมีความสวยความหล่อตามแบบฉบับของตัวเองอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าสูงต่ำดำขาวจะอะไรก็แล้วแต่ จะอวบจะเตี้ย จะลีบแบน แต่ละคนแต่ละคนมันมีลักษณะเด่นน่ารักตามแบบฉบับของตัวเองอยู่แล้ว นะคะ เรื่องผิวอ่ะเหมือนพี่อ้วนเนี่ย พูดจริงๆนะไม่เคยชอบผู้ชายผิวขาวเลย เป็นคนชอบผู้ชายผิวดำ ผิวคล้ำ มันดูมันดูเป็นมันดูเป็นแมนมันดูเท่มันดูอะไรต่ออะไรดี คือ ถ้าจะจำเป็นที่จะต้องเลือกผู้ชายสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นแฟนในชีวิตนะ ผู้ชายผิวตามธรรมชาติของเขากับผู้ชายที่จะต้อง ทั้งกินทั้งฉีดผิวขาวโบกให้ผิวขาว พี่อ้วนจะเลือกคนที่ผิวธรรมชาตินะ สวัสดีนกสุพาง เลือกเลือกผู้ชายที่ผิวธรรมชาตินะ ทุกวันนี้แฟนพี่อ้วนอ่ะก็เป็นคนผิวแบบ ผิวผิวดีนะ ผิวพรรณดีแต่ว่าเขาได้มาจากความเป็นคนจีนของเขา ไม่ใช่ได้มาจากการฉีดการทาการโบกไม่ใช่ มันดูปลอม จริงๆเดี๋ยวนี้โลกการบูลลี่สีผิวมันไม่มีแล้วหนู เธอไม่เห็นนะมิสยูนิเวิร์สก็ผิวเข้มเยอะ เธอดูสมัยก่อนที่นางงามประกวดนางงามนางสาวไทย ประกวดมิสยูนิเวิร์สต้องจะต้องมีแบบความขาวๆแต่ปัจจุบันหลังๆนะผิวเข้มมิสแกรนด์ผิวเข้มหน้าเข้มสวยๆ เพราะว่าโลกของความสีสีผิวเนี่ยณตอนนี้มาตรฐานความงามมันเปลี่ยนไปแล้ว เห็นไหมบางคนก็จะมีเนื้อหน่อยนึง ก็ดูสวยเขาจะเอาความเก่งความฉลาดมาเหนือความสวย มาเหนือความแบบหุ่นดีแต่ไม่ฉลาดอะไรเงี้ยมันโลกมันเปลี่ยน ถูกไหมโลกมันเปลี่ยนถูกไหม แล้วก็ อ่ามาตรฐานของคนไทยเนี่ยที่จะต้องผอมขาวเนี่ยเธอรู้ไหมว่ามันกำลังมันกำลังหมดยุค มันกำลังหมดยุค เพราะว่าคนไม่จำเป็นที่จะต้องแบบอด แห้งจนขนาดนั้นแล้วก็ เพื่อให้คนมองว่าหุ่นดีบางทีมันไม่ใช่ มันดูไม่มีน้ำมีนวล จริงๆมันต้องเป็นลักษณะของของเขาแต่ว่าที่แม่อ้วนดูแลดูแลตัวเองเพราะว่าข้อเข่า ข้อเข่าแล้วก็ดูแลตับดูแลไขมันในเลือด ดูแลอะไรที่มัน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 จะทำให้สุขภาพเราดี อันยองค่ะ โอ้ยน้องมินไม่ใช่สาวเกาหลีเลยค่ะสาวไทยนี่แหละค่ะ หน้าแบบเกาหลีไม่ชอบเลย ไม่เอาไม่ชอบเลยค่ะแล้วก็ ถ้าเกิดถามว่าจะศรัทธาอะไรศรัทธาหมอไทยนะคะ ถ้าเป็นหมอเกาหลีก็คือเขาก็เก่งแต่เราเราเราไม่ได้อินกับความเป็นเกาหลีค่ะ อินกับความเป็นไทยค่ะ หน้าผากกับใต้คางค่ะ ทำหน้าผากกับใต้คางหน้าผากมันบุบเยอะค่ะที่ทำให้ทุกคนดูที่บอกทุกคนมาตลอดเดือนสองเดือนว่าหน้าผากมันบุบค่ะแล้วมันมันเกิดจากการไปทำเสียหายที่หมอแถวๆพระโขนงค่ะ นะคะเป็นเป็นคลินิกแถวๆพระโขนงทำแล้วมันบุบ มันบุบจนเสียหายเลยแล้วก็มันบุบมาหลายปีแล้วค่ะ หกเจ็ดปีแปดปีแล้วบุบเราก็บอกหมอคุยกับหมอตลอดหมอก็ไม่บุบแต่ตอนหลังเนี่ย คือหน้ามันพับเลยอะ หน้าเนี่ยสองข้างหน้าผากมันพับเข้ามาหากันเนี่ยตรงกลางเป็นร่องมีใครเห็นไหมคะ โอ้ถ้าร้อยใหม่ก็ บอกเลยนะคะว่าสำหรับแม่อ้วนก็คือไม่เอาเลยค่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่ใช่เติมไขมันค่ะเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเพจเลยค่ะ ใส่ซิลิโคนหน้าผากเข้าไปค่ะ วันนั้นยืนอะไรอะ ยืนซื้อตับย่างและแม่อ้วนบอก สิบปี เคยเจอแม่อ้วนครั้งหนึ่งยังจำได้เลยวันนั้นยืนซื้อตับย่าง แม่อ้วนออกให้อ๋อหรอเธอหรอ ฉันเลี้ยงตับย่างเธอเหรอ โอ้ สิบปีแล้วยังเธอยังจำได้เลยเนาะ ตัวจริงผมเห็นแม่อ้วนสวยขาวมาอ๋อ ก็ ก็ก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่า แหมมันก็ เนาะ อ๋อยังมีรูปด้วยเหรอโธ่ ขอบคุณที่จำฉันได้นะฉันก็คือดาราแก่คนหนึ่งอะ ดาราหกสิบกว่าคนหนึ่งอะ เออ ขอบคุณที่จำได้ เราต้องมีบุญสัมพันธ์กัน ชาติที่แล้วเธอต้องซื้อตับให้ฉันกินชาตินี้ฉันก็ซื้อตับคืนเธอ เราต้องมีบุญสัมพันธ์กัน ถูกไหม ชาติที่แล้วเธอต้องซื้อตับให้ฉันกินสิ ชาติที่แล้วอะ หรือซื้ออะไรฉันกินอะชาติเนี่ยมันต้องตอบแทนกันเธอรู้ไหมเหมือนพ่อแม่เนี่ย เราต้องตอบแทนกันเธอรู้ไหมนี่คือเรื่องจริงเลยนะฉันเป็นคนเชื่อเรื่อง เรื่องเรื่องชาติที่แล้วเรื่องเวรกรรมเนี่ยฉันเชื่อเรื่องพวกอย่างนี้เลยนะ เธอรู้ไหมหมาแมวเนี่ยที่เลี้ยงเลี้ยงเนี่ยฉันยังนึกในใจว่าชาติที่แล้วมันเป็นปู่ย่าตายายเราหรือเปล่าวะ เออมันมาอยู่กับเราอ่ะมันก็จงรักภักดีมันก็อยากอยู่กับเราเงี้ย คือฉันยังนึกในใจว่าเอ๊ะ ปู่ย่าตายายหรือเปล่า พ่อแม่ที่ล่วงลับดับสูญมาเกิดเป็นหมาหรือเปล่าเอามาเลี้ยงอะไรเงี้ย นี่คือเป็นคนคิดแบบไม่ใช่คิดแบบแม่อยู่สวงสวรรค์พ่ออยู่สวงสวรรค์นะ บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ บางทีแบบบางคนบอกว่ายืนมองแม่มองบนฟ้า บางทีพ่อแม่ทำเวรทำกรรมอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้นะ หรืออาจจะมาเกิดแล้วเป็นหมาเป็นแมวเป็นนกอะไรก็ได้ ไม่ได้เพ้อเจ้อไม่ได้โลกสวยเป็นเป็นคนที่คิดทุกสิ่งทุกอย่าง ตามกรรม คนเนี่ยทำกรรมยังไงก็ได้กรรม คนทำกรรมดียังไงก็ได้กรรมดีคนปลูกข้าวก็ได้ข้าวคนโยนไฟขึ้นฟ้าไฟมันก็ตกมาหาตัว มันคือเรื่องมาตรฐานมันคือเรื่องที่ โลกใบนี้เรียกไม่ได้คนขยัน ก็ต้องมีตังค์คนดูแลตัวเองก็ต้องห่างไกลจากความเจ็บป่วย คนขี้โกคนขี้โกงเขาคนด่าว่านินทาคนก็ต้องเป็นคนที่ไม่มีเพื่อน คนขี้โกงก็ต้องโดนโกงกลับเงินมันก็ต้องเป็นเงินร้อน ฉันเป็นคนเชื่อเรื่องพวกเนี้ย แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ด้วยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยจนอายุใกล้เจ็ดสิบเนี่ย ฉันยังไม่เห็นคนทำไม่ดีแล้วอะก่อนจากไปแล้วมีความสุขแม้แต่คนเดียวอะ จริงๆใครก็แล้วแต่เราโตเราผ่านโลกมาเยอะแล้วเนี่ย จริงๆแต่ว่าจริงๆคนฉันฉันเจอคนที่ตอนหนุ่มตอนสาวทำตัวไม่ดีนะเห็นแก่ตัวปากไม่ดีขี้โกงเขาเอาเปรียบเขาพอโตขึ้นมาแล้วก็ แล้วก็รู้สึกตัวแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองมันทำได้หมดนะ แล้วถึงแม้ว่ากรรมกับบุญมันจะหักล้างกันไม่ได้อะแต่จิตใจมันก็ จิตใจมันก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่มีความสุขมากขึ้นอะ มนุษย์เนี่ย จริงๆมันยินดีกันได้นะมันฝึกยินดีฝึกฝึกดีใจกับคนอื่นได้นะ ฝึกได้ บางคนเห็นคนรวยกว่าบางคนรวยกว่าก็อิจฉาด่าว่าเขา ว่าเขาโอ้อีนี่ฟอกเงินแน่นอนอีนี่โกงแน่นอน อีนี่เอาเปรียบมันจริงๆมันมีวิธีการคิดสมมุติว่าคนนี้เขารวยใช่ไหม อุ้ยเนี่ยมันต้องทำดีมันต้องเป็นคนขยันมันต้องเป็นคนมีบุญมาดีใจด้วยนะมีบุญดีใจด้วยมันฝึกคิดอย่างนี้ได้ ถ้ามันฝึกคิดอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ย ยินดีกับคนอื่นที่เขาได้ดีเนี่ยชีวิตมันจะเริ่มต้นเป็นบันไดแห่งการมีความสุขได้เลย จริงๆ มันเป็นมนุษย์มันมีรักโลภโกรธหลงอยู่ในตัวแหละ แต่ทีนี้พอ รักโลภโกรธหลงอยู่ในตัวแล้วทีนี้ มันอยู่ที่วินาทีนั้นเราจะดึงเอาความดำหรือความขาวในตัวเองมาใช้ จริง ต้องฝึกจิตให้มีความเมตตาแล้วก็ยินดีกับคนที่ได้ดีแล้วชีวิตนะมันจะมีความสุข คนรวยอุ้ยรวยรวยคนรวยอุ้ยคนนี้งานเยอะจังอุ้ยรวยจังเลย ดีใจด้วยที่รวย ดีใจด้วย ยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องประมาณอย่างเงี้ย อืม